จะซื้อจะได้
ชื่อนกเอี้ยง
ซื้อนกเอี้ยง ไปตาไปตาไปเลี้ยงเนาะ
เที่ยง แม่เลย
จะหักเนาะจะเนาะอันนี้ขอมอบให้เจ้าเด้อแทนคำแทนความในใจ
บาย สุดยอดเลยพี่ซี สาวปีหนึ่ง
โดย
ยังติด สบายดีพี่น้องสบายดี เอฟ ซี สกูทุกคน
สวัสดีครับ สวัสดีเด้อพี่น้องทักทายสวัสดี เอฟ ซี ไอดอนมาสุขุสุคนมื้อนี้ครับมา
มาเปิดหูเปิดตาเนาะอยู่ในเมืองพี่น้องอยู่ปากเซ่เนาะจากที่เราบ่ได้เข้าในเมืองได้มือแล้ว
อันนี้ก็เป็นงานประจำปีหรือว่างานแข่งเรือยาว
แม่
ของสปปลาวก็ว่าได้ของ
ของเมืองปากเซ่
พิธีกรทางนอก
แขวงนั่นแหละ
เออแข่งปากเซ่เนาะเฮ้ยแข่งจะมา
มื้อนี้
ดาราคนหนึ่งเนี่ยเนี่ย
ทัก
สิมานั่นเด้ซื้อเครื่องซื้อของเล่นให้น้ำคิงนั่นบ่
แม่นชื่อ
แล้วก็มาเบิ่งบรรยากาศแหล้วว่าซั่นซะ
มาเบิ่งบรรยากาศ
ยามแลงแต่ว่าจะบ่ทันฮอดมื้อมันง่ายๆดอกมื้อมันก็ประมาณวันที่ยี่สิบห้าเนาะยี่สิบห้าห้า สามสิบแต่ว่ามื้อนี้เป็นวันที่สิบหกเขาเขาจัดงานก่อนไป
อ่ะคนร้ายขนาดพี่น้องเอ้ยคนร้ายดี
เอ่อโดนเนาะขนาดพุทธนหอดมือเนาะ
ขนาดว่านี่เนี่ย
เขาจะมาเด่นลายเลย
มาเปิดหูเปิดตาพี่น้องมากับบ่าวเอบ่าวน้อยเนาะมาแล้วก็มาหา
พี่น้อง
บ่าวคำศรีเป็นผ้าเที่ยวเพิ่นเป็น
ไกลไกลปากเซ่
เป็น เป็นเจ้าถิ่นนี่เนาะเออ
จะเสือคนไล่เลย
เออ
เนี่ยซี
ทายเล่นไหวปะเดี๋ยว
สาวตาหักดี
แล้วทุ่มวะ
ตัดผมสั่ง
แล้วทุ่มไปไหน ได้ยังมันหลายเลยอธิษฐานเลยฮะ
ได้ตุ๊กตาแล้วอ่ะ
ได้ตุ๊กตาบ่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 ใจไอ้โอ้เด้มากับใคร
มากับหมู่
ไปไปใครคือบ่เห็นจะโดนเลย
อาจจะไม่เห็นแต่ลนเนาะ
ซื้อจะได้เนี่ยซื้อจะได้ไอ้คนนี้อยากถ่ายคลิปนั่นเลยเด้อจะซื้อจะได้
ชื่อนกเอี้ยง
ซื้อนกเอี้ยงไปตาไปตาไปเลี้ยงเนาะ
เที่ยง แม่เลยซี
จะหักเนาะจะเนาะอยากได้ยังบ่
อยากได้เจ้า
ฮะ
เอาตัดตัดโซ่
อยากได้ตุ๊กตา
อยากได้ตุ๊กตา
โซ่โซ่ไอ้สาวเบิ่งจังหวะโซ่สาว
แต่ตุ๊กตา
โอ้สัตว์ตุ๊กตาโซ่สาวบ่วะ
เออ
เอาตัวไหนเอาตัวไหน
สาวก็ เดี๋ยวสิสัตว์เนาะตัวหนึ่งตัวได้บ่ ตัวหนึ่งตัวได้อีกเด้อจับเบิ่งไอ้ดอนมันสิสัตว์ให้เพิ่นเบิ่ง
เบอร์
เรื่องลูกเอียงออก
มันเป็นมันมีไปได้ไหนนี่
เดี๋ยวแต่ว่าหนุ่มเกี่ย
ตัวสิบห้าพัน ตัวสิบห้าพันบ่
หาพัน
ใช่ไหม
โซ่มั้งเอาโซ่มั้ง
เอาเอาเอาหน่อยได้เอาหน่อยได้สี่สี่บอกเอาเอาหน่อยได้
ดอกนี้อ้าย
อยากได้ดอกเลย
เออดอกนี้เหรอมานี้
คนละลอกคนละลอกอ่าเบิ่งส่งชิมือโอ้โหโหชิดโอ้โอ้
ใจเย็น
โอ้โอ้ยอุ้ย
ไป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 
ตาเด้อ อันนี้ขอมอบให้เจ้าเด้อ แทนคำแทนความในใจ
บาย
กินมีหนอโต
ใจ เอาตัวไหนอีก
อ่ะจ่ายกันนะ
เอาบ่
อะไรเออ
จะหักเนาะเฮียนเฮียนใช่นี่
เออมาถึง
ฮะคนตะพานใส่
ปอดไทย อยู่ในเส้น อ๋ออยู่อันนั้นเด้
กินข้าวกินน้ำแล้วยัง
โอ้ยน้องละเอียดพ่ออะไรถามหน่อย
โอ้ มากินชอบไปกินข้าว ฮะ
ว่าไง
เรียนอยู่ใส่กันมห้าโอ้ปีหน้ามหก มีคนไปหาไปส่งหรือเปล่าไปโรงเรียน
มีแล้ว
โอ้ พ่อแม่ผู้บ่าวที่พ่อกับแม่เนาะ พ่อกับแม่โอ้ย
เอ้ยมีสิทธิ์อยู่
ยังมีความหวังอยู่
คือว่าผู้บ่าว
ไปบ่เฮา
น้องยังหน่อยอยู่น้อง
ไปก็เด้อไอซีไอซีซีเด้อ เผื่อเห็นมื้อหน้าแล้วทักอ่านนี่เด้อ มื้อมื้อแรกนี่พอกันอยู่ สามนาที
ว้าว
เมื่อไรไปแล้วไปเป็นกรอบบอกเพื่อนกันคืน
โอเคไปไปก็เด้อ โดยไป
คักโอ้คักเลยเนาะ
สัตว์นี้สัตว์นี้
ฮะ
คักเลยแบบว่า
ที่ ตอนนี้นี่แต่ว่า
เออ
เลียนดอกเลยมันบอกใครจะนี่เลียนดอกเลยเห็นบ่
เออ ครับครับ
บ่ค่อยพลาดดอกอันนั้น ฮะ
โอ้สบายเลย
ลืมขอรางวัลเนาะ
เออหอมแก้มมัน
พอเห็นดอกไว้
บ่
โอ้
บ่ได้ขอรางวัลเนาะ
บ่ขอน้องเขายังน้อยอยู่เขาหยอกซื่อๆน้อยดอกเนาะเออ
ไอ้น้องมันยังเด็ดน้ำเราเป็น เด้พี่น้องในบรรยากาศ ในงาน เรือท่านได้หอดกัน
โอ้ยกล้องกันยังข้างหน้าด้วยมั้ย
ยางทั้งหนาเมื่อกี้นะไปถือ
บอก
ฮะ
ขอเรื่อย เปิดก็ตาดูดี
ดีดีดี บ่กินนี่แบบนี้
ฮะ
บ่เอาคนนี้เอาไปคนใหม่คนใหม่ คนใหม่คนใหม่ น้องเมื่อกี้นี่เราก็เป็นตาหักดีเนาะตาหักได้ แต่ว่าน้องเพิ่นยังน้อยครับเราก็ จะน้อยเขาจะว่าเขาลามปาม
โอ้โหนี่เดี๋ยวเสียงพินประกอบคลิปเลย
บ่ติดนี่ก็สิติเนาะ
บ่เด็ดลิ้นสด
เออไปเบิ่งล่อนี่ติเนาะ
มาถามมัน ฮะ
ไปไปไปหายค่าน่ะแม่จักสิบพัน
เออไปไป สร้างภาพกันเนาะตอนนี้ดอนมาล่างกำลังสิสร้างภาพ
สิบพันกีบ้
โอ ย
ตู้ม่วน เราก็ได้ตู้ม่วน
ตู่แล้วก็ม่วนเนี่ย
ฮะ เจ้า
เราก็ได้ตู้ม่วนแท้
โอ้ย ยังนะคิวสิบสองมาจัง แล้วพวกคิวสิบสองก็ม่วนเลยเนาะ แท็กซี่แล้วเนาะบรรยากาศทุกคนเนาะบรรยากาศงานบุญแข่งเรือ โอ้หัน
เอ้ยเอ้ยระวังรถด้วย
เอานั่นก็ขึ้นขึ้นขึ้นบ่
ฮะ เออขึ้นเทิงบ่
เออขึ้น
เอาไปขึ้นเทิงดีกว่า
แล้วขึ้นมาเบิ่งที่แคมป์คลองเนาะบ่เคยมาเทื่อเลยเนี่ย
เพิ่งแนะนำบ่ได้เขามาซีเนาะ เพราะว่าดอนบ่าวลาวเพิ่นส่วนหลายก็ไปป่าหาใส่เบ็ดกบส่วนหลาย เพราะว่า ทางมีพนัสนะ
แม่
เขาตะป้าได้ไอ้ดอน
บางคนเขาจะป่า
เล่นว่าไอ้นี่
พายเพื่อสิได้เนาะ
ตาแน่ ตาแน่
เออไปเถอะไอ้ซีนี่คักไอ้นี่
หาก่อน จักเขาอยู่
แม่นบ่
จักก็อยู่ คุณน้ำมันซื่อๆจะหักแล้ว
ทหารครับ
โอ้ยยังไปยังไปยังไป
ไม่ไม่พายุ
โอ้มันไปแล้ว
ไป
โอ้ได้เทสเด้เนาะ
ซีนี่ คักไอ้นี่จัด
ย่องยอดเลยเนาะ
สุดยอดสุดยอดเลย นี่แหละพี่น้องเอ้ยมาเลาะแคมของเขา
งามนี้เนาะ
เปิดหูเปิดตาสีแดงๆจังมืดๆหน่อยหนึ่งจังเมื่อเนาะ พอดีหาซื้อแนวกินแนวอย่างเมื่อนำหน่อยนึง
จอดหรือบ่ซุมาเอก
ฮะ
ซุมาเอกกินจอดหรือบ่
บ่ติ บ่ท่านจอดตี เป็นผู้สาวอีกแล้วพี่น้องมีแต่ผู้สาว
เที่ยงไม่ใช่นี่
นักเรียนเนาะหลายเนาะส่วนหลาย
ที่นั่งมันยังอยู่บ่ บ่บ่ใช่ไหมตัวนั้นก็ได้ใช่ตัวนี้ก็ได้
เออใช่ตัวนี้ก็ได้อืม
ป้าถามงานมันดีอยู่นี่
ฮะ
ถามงานมันดี
งามแต่ภาพแล้วคนบ่งาม
โอ้สาวซูเมอร์เอกนี่ไปใส่เนาะ คักอะไรทุกคนเลย
ขี่ไปแล้ว
ตาหักอะไรเลย คนแบบมีคิวทุกคน
แล้วหากบ่เบิดเลยจ้ะ
เอา มันมีแต่คนตาหักส่วนหลายผู้สาวลาวมีแต่คนงามไหนมีแต่คนแบบ
ใช่
งามแบบธรรมชาตินะงามแบบบ่ต้องตกแต่งหยังมากมาย
ผมก็ยังหยอกอยู่ในศาลาเขาเนาะ นะฮะก็ดีนิสัยดีเนาะ เป็นกันเองเนาะ
คือผู้สาวพัดขมังเมื่อวานนี่เนาะ
เอ่อโอ้ยสิบ่าวแล้ว เอฟ ซี เขาจะเตือนอยู่อย่าให้บ่าวนี้ก็ไอซีเห็นเด้อ
พอเห็นแล้วเห็นในคลิปบ่น้อยเนาะ
เห็นหรอวะ
เห็นอยู่เห็นอยู่คอมเมนต์อยู่นะ
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวมื้อหน้านัดให้ติมื้อหน้า นัดมาถ่ายคลิปสิดอกบ่ได้นัดไปใส่ดอก
ไปเลยกินเวทเลือดก่อน
แม่นบ่มื้ออื่นบ่ เดี๋ยวมื้ออื่นเลย
เมื่อน้ำตี้ว่าซั่น
โอ้สุเมกไปใส่เนาะ
โอ้คิดฮอดแต่ว่านั่น มงกับสาดที่ไอ้ดอนลำพู
ไป
ที่ไพ่เห็นบ่
นอนอยู่กี่วัน
เปลี่ยนแล้วเปลี่ยนแล้ว
เปลี่ยนใหม่เลยติ ซื้อที่นอนมาไว้ให้ติ
เปลี่ยนแล้ว
คันนี้แต่เมานะไปเห็นดอนบ่ลาวเทื่อนะถ้าเมามันนอนบ่หลับนะ
ไป
มันดาว
ของยังน้อยอยู่ของกูใหม่ซะ
พอดีนะฮะ
สุดเหรอ
ดีบังโลด ลองนั่งนั่งคนเดียวคือสิเหงาบ่ดีๆครับ
ไอ้สิ
ลองขอไปนั่งไปนั่งไกลๆลองไปนั่ง
ใส่ความสามารถไว้สิ ชิวเวอร์
น้ำก่อนกับกูก่อน
นั่งก่อน
น้ำก่อนกูก่อน
เออ
เนาะมันก็ไม่บ่กล้าเนาะ ก็ผู้ชายผู้อื่นนะกอดบ่ากอดเพื่อเลย บ่มีผู้บ่าวบ่ซื้อจะได้นี่
จ้า
น้องสาบ่
ใช่เนี่ย
โอ้เป็นตาตอดเลยเนาะ
เอาถามใหม่ถามใหม่เมื่อกี้บ่ได้ยิน
หมู่ บ่ได้เงินอยู่
ได้ยินอยู่
ได้ยินบ่
ได้ยินได้ยิน
สื่อสาบ่ก็ได้ตัวนี้นะ
บ่ก็ได้
ศึกษาเฮียนอยู่ไสก่อนนั่นล่ะ
เขียน อันนี้ จูหมอ
โอ้เป็นเรียนแพทย์บ่
โดย
โอ้สาวแพทย์เด้อ
มาเดี๋ยว
มาพี่น้าหน่อยๆมานั่งข้างนะไป
มาขอนั่งข้างนี้บ่
สาวมหาลัยแพทย์เนาะ
เสียวมือเอาอันนี้
ให้หมู่จะมา
ของไผนี่
อะไรแกะที่เรามากินพร้อมกัน
เอาใกล้ๆกันนะ
เอาโอเค เออใจเย็นหนึ่งเขาจะซื้อเมื่อฝากอัน หมู่ฝากคู่กันจะเออ
เออหักหมูจังเนาะ
โอ้คนไหนนี่
มาจะคนเนี่ย
มันนี่ มันนี่ยึดซ่องไอ้ไอ้ดอนมันนี่เนาะ
มาหาคน
อ่าคนใช้แน่
นี่
หาคน
ผู้ใดแน่
เขายังไงดี
ผู้ชายเจ้าบ่ ผู้ชายเจ้าบ่
จ้า
ไอ้หยอกยืมถ่ายคลิปหน่อยเด้อ
บัว
หยอกเลยบ่
อ๋อ
หอยบ่มีผู้สาวโสดบ่นี่ฮะ ไปไปนี่น้ำมันนี่น่าจะเข้าไป
เรียนปีใดเนี่ย
ปีหนึ่งกำลังเดินเขา
อ๋อ สาวปีหนึ่ง
โดย
ยังติด
บู
แอบมา เรียนดี
แป้งติดเราได้เซ็นให้รีได้บ่บ่ได้อันนี้ได้นี่มาเบิ่งใกล้ๆแป้งติดเพิ่นก็เซ็นให้มองให้เด้ ถูกเงินถึงจังว่าคัดดังพอดีนะ
นี่เนี่ยตัวกูสาว
ปีหนึ่งอยู่
แม่นบ่
อยู่เซ่เนี่ยบ่
น้องละ เอากีตาร์ไปมาสิให้ฟัง
เป็นคนอยู่เซ่นี่
อืมงานไปบะ
น้องมุก
สาว อยู่ก็ต้องก่อน
ปทุมพรบ่
โดย
อ๋อ เรียนแพทย์เนาะ เออเอากีตาร์มาดิไพ่ไพ่ดีดกีตาร์มาดิบ่
กูใส่เสื้อกันหนาว
โอ้
แม่นบ่
นั่นบ่เอาเลย
เอาไปเรียนที่พุ่น ดีดเป็นบ่
ไปเต้นลงหนุ่มไปย่างไป
ไป
ไปเจอจะตก
แล้วขอถือไข่ได้อตัวนี้เด้อ
ป้า
เนี่ยจะตกเนาะ ค่อยๆค่อยๆค่อยๆ
ระวังแก้วได้สิ แก้วผู้ใดเดี๋ยวเออเขาจะต้องทำแก้วแต่งตัว
ยัง
จะดีป่ะ
ลงทางผู้
อย่าพาไป ไอ้คือบ่จักกันนี่แหละ มื้อนั้นก็ หากินซอยจุนำกันอยู่ ลงบ่ได้ดอก
ลงบ่ได้
<laughs> ลงบ่ได้น้องมันอายกล้องนะมั้ง ขอบใจเด้อ จะกินข้าวแล้วยังนี่ ยังพอดีเลยนี่ มามาสิบ่มา มาดิล่ะ ยำสลัดแม่ได้หนู
เขาจะว่า เป็นนี่เนาะคือมึงเนาะ โอ้ยเป็น ไปน้องก็จะว่าไปกินซะ
เราจริงจังอยู่ดีเลย
หยอกเฉย
หยอกหยอกหยอก เด้อขอบใจเด้อ
ไปก่อน บ่อันนี้หยอกน้องเพิ่นจะซื้อเป็นคอนเทนต์เด้อทุกคนเนาะ หยิบช่องหยิบช่องไอดอนได้มั้ยนี่ Capture Capture โอ้ย
ฮอตขนาดนะ
ติดตามดูหมดแล้ว
ติดตามเด้อ
โอเคจ้า ใจเด้อไปก่อน
เดี๋ยวจะซื้อ ขนมมาให้พี่คิงเนาะมาให้น้ำคิง
ไม่แห้งเนี่ยมา
เอายังวะ
ซื้อโดนัทบ่
โดนัท ใช้โดนัทอยู่ใส่
นี่ซื้อยัง
ซื้อขนม
นี่เลยโดนัท โดนัทขายกันเดี๋ยวดิ คนละสามพันบ่ คนละหกคนละแปด
อ้วนมากับร้านเลย
มาตุ๊กตาบริตัวละสิบพันกีบเด้อเด้ออ่าตุ๊กตาตัวละสิบพันกีบเลือกได้ทุกอย่างพี่น้องเนาะอ่าซักบ่อยมันตัดซักบ่อยมันเสียบ อ่ามันบ่เสียบบ่ซักมันบ่เสียบเนาะอ่าบ่ให้มันเสียบพี่ลูก
สี่
อ่าคันเสียบบ่ได้เด้
สี่ก็
อ่าบ่ให้เสียบเอาสามบ่วงสิบเด้อพี่น้องเป็ดสามบ่วงสิบพันกีบเนาะอ่าเป็ดน้ำเป็ดการาคาเดียวกันพี่น้อง
พอละ
อ่าขายถูกๆพี่น้องเนาะปกติมันอ่าขายสามบ่วงเช้า
ซื้อได้นะโอเซียคนแก่
อ่ามื้อนี้บ่ขายสามบ่วงเช้าพี่น้องขายสามบ่วงสิบเนาะอ่าอย่างพี่น้องเขารุ่นเอาแล้วกัน
แล้ว
อ่ารุ่นเอาโลดพี่น้อง อ่าขายถูกๆพี่น้องขายถูกๆครับ เออจับดีนะผมมีเบ็ดเด้อ นะ อ่าของมันดี
ไล่ยังเนี่ย บอกน้องกองเนี่ยที่ <laughs>
ไอ้โดนัทก็ไหนเนาะ
ผ่าน้ำคิงบ่
สองอย่างเนาะ
มันผ่าน้ำคิงเนาะ
สองอย่าง
แม่มันได้จะให้แต่น้ำคิงแม่มันได้
อ่าซักก็ตัดซักก็เสียบก็ได้พี่น้องที่ในที่ที่ก็ได้ถูกครับ
โอ้มันมากินอะไร
อ่าเพิ่นจะได้เต้าอยู่เพิ่นก็มันมักจะอยู่ครับเต้าอยู่ก็บ่ได้เนาะ
ยังมัน
อ่ามาเอาเลยพี่น้องมาเอาเลยก็เดือดเอาเลยเนาะตัวละเป็นที่กีบ
ไก่
ไก่สไปซี่ก็แปลว่าไก่เผ็ด
อ่าแล้วมันสองชุดก็ได้สามตัวสิบเด้อพี่น้อง
เออเอาไก่
ถ้าไก่ no spicy แปลว่าไก่บ่เผ็ด
เด้อสามตัว สิบกีบเนาะ อ่าขายถูกๆที่กันพี่น้องเนาะ
สไปซี่ก็แปลว่าเผ็ดเลย
เออเอาตัวนี้ มันเผ็ดป่ะ
เผ็ดกับ spicy
เอาตัวเผ็ดอยู่นะ
อันนี้ไก่ no spicy เป็นลาบเป็นลาบ
อันละสิบห้าพันป่ะ
ตัวละสิบพันกีบกันได้ตัวละสิบพันกีบ
นี่เด้นี่เด้ เอาว่า ขนมบานนะบ่จะได้
อันหนึ่งหาพันบาทหาพันกีบ
ร้านนั้นฮะ
เรียนน้ำมันน้ำเอาบ่ ข้าวหลามเนี่ย กินจะกินข้าวหลามเนี่ย
หลายใช่เนาะ มาติดบ่ เพลงนี่ สิให้ผู้สาวเว้ย
บ่ ผู้สาวซื้อให้
ไปผู้สาวซื้อให้
ซื้อให้ผู้สาวเด้อ เออเดี๋ยวน้องปูให้ว่าสบายดีแน่ทักทาย
สิให้ผู้สาวไว้สิ
ฮะ
สิให้ผู้สาวเหรอ
สบายดีนะ
ให้ผู้สาวซื้อให้
แล้วซื้อเอง
เฮ้ยแล้วขอชื่อ
มื้อเช้าโอนให้ในล้านหนึ่งมื้อเช้านี่
เออ
โอ้ยไม่ได้
อันนี้คือน้องปูเนาะพี่น้อง
เดี๋ยวตอนนั้นโอนให้ใหม่
อ่ะเบิ่งในคลิป
อ่ะเบิ่งในคลิปเอาน้อย น้องปูนะ
หรือว่าง่ายๆก็น้องสะใภ้ก็ได้
อุ้ย
ไปจะเอาเอาอีกบ่
มาพอละ
ก็อยู่ได้สิบ
มา ใหญ่เลยนะ
ใหญ่ยิงเลย เมื่อบ่แบบนี้
เสีย ไปเมื่อ
ว่าจะนี่มามาแบบเท่
เนี่ยเฮาสิมาแวะซื้อแนวกินมากินเนาะพี่น้องซื้อแนวกินมาฝากเมียนั่นแหละ บ่ทันได้กินข้าว ตอนนี้ก็บ่ทันได้เลิกดอกเนาะ
เออกินเจ็บ เจ็บๆเนาะ
ฮะ
อ๋อก็กินเจ็บๆเจ็บๆก็พอเนาะ
มันก็บ่ทันได้เลิกแล้วพี่น้อง
มากระเจ็บเนี่ย
เออ
เข้ายังไงดอน
โอ้ไข่เนาะ มาช่องหน่อยจักพัน
สองหน่วยเอาหกพันก็ได้
เออ
สามหน่วยได้ป่ะนี่
ดีหน่อยเนี่ย
<laughs>
ไป
พิเศษสองหน่วย เอาเนี้ยนี่เอาบ่
เอา
เอาเนี่ยแหละเนาะ
เจ้าอย่าง
เอา
จับว่าต่ำ อ่าว่าจะตำเอง จะตำเองรู้สึกมาอยู่ เอาไปพอดอก
เอายังอีก
เพราะว่าตอนเด็กข่อยต้องอยากกินข้าวอีกนะ
โอ้ยแต่ว่าเห็นอยู่กระดวงบอกว่าเก็บก่อนบอกกันบอกไปกินยานั่นน่ะมันมันเกี่ยวกับปากกระดังบอกกินยาหนวดแมวนั่นมันเศร้ามันมาก็บ่มีหยังก็บ่มีก็เศร้า
เออเนาะ
พอได้ดอนอันอีกอันหนึ่ง
เจ็บ ยาหนวดแมวนี่อยู่จีนมันไม่มีได้หนวดแมวนี่โกมันเขาอธิบายนี่ยาหนวดแมวนี่พี่มักกะดัง
จักผ่าน เท่าไหร่
อยู่จีนน่ะมันผสมกับเพื่ออีจังเนี่ย
เท่าไหร่
สามสิบสาม
ไปเอาอยู่จีนผู้มาเฮ็ดนี่นั่นนี่นี่ประกอบเข้ากัน แต่ว่าหนวดแมวนี่มีผสม ระดับหนึ่ง ของจีน
แล้วแนวกินลำบากงาน
กินบ่น้ำมันล่ะ
ซื้อวานเจอเมียเพิ่นแหน่แม่เองไป
อืมแม่น
ผู้ทำส่งตัวนั้นเนาะ
ซื้อบ่ได้นี่นี่ก็
ยังคือก่อน
บ่ซื้อดอก ซื้ออยู่บ้าน
ซื้อเพลงแน่
ซื้อบ่ ซื้อไหม
เอาแล้ว
อ่อนป้ามันโลนก็ได้หรือว่าเป็นหนามัน
เอาจุ่ม จุ่มเด็กจุ่มก็ได้หมูหมูละพัน
ผู้เรื่องร้าย
สุ่มยัง
จุ่มยังก็ได้จุ่มหมวก แม่
มื้อละเช้านะ
ซื้อกี่พัน สองเจ็ด เราซื้อกัน
เศรษฐีแปดโมงครึ่งเลย
ซื้อดีแล้วละ
ใช่ใช่นี่
ลบออกอันหนึ่งก็ได้บ่เออบ่ได้เนาะ
ลงไปเข้า
เพิ่นบ่พอติดหนี้ไว้ก็บ่ได้บ่ พันหนึ่ง คือเด็กจะมาจ่าย บ่ได้แล้วเนาะ
ร้านประพูดก็คือแล้ว เรากลับลูก
บ่ได้แล้วเนาะ
พ่อ
คือได้ประพูด
เออมันมันถึงจังหวัด
ที่ แบบพวกทุกคนเมื่อเด้อ
มึงนี่วินอ่ะ
เออ
สอง
สองพันสองพันเอาจน
มาบอดเจ้าหน้าที่ที่รถมาหอดตามทางโทรมา มันจะ
ขอถึงเด็กขอมากับเจ้าแม่นบ่
ดาวแหละ เว้าเรื่องมาพวกเราเลย
โดย
แม่ซื้อเด็กพี่น้อง
มั่วก็ได้
ซื้อหยังอีก
หูละพัน
มั่วบ่
อ่า
มั่ว
โดย
หกโต
หกตัว
มันเต็มสิบสองหัวเลยบ่
สิบสองหูมันจังพัน
แปดสิบสองพัน
เออสิบสองพันเออ เอาเอาเลย เอาเลย
อืม
เขาเอิ่นบ้านอิหยังวะอยู่นี่
อะไร ดงกะโลก
ลงกระโลงเนาะอ๋อ
แมน อ๋อคนดังเลยแม่คนดังจือเพิ่นอยู่
เคยเห็นอยู่ เห็นบ่
แม่น นี่ก็สิบเอ็ดพันเอาอยู่บ่
พ่อแหละขอยาน มันสิด้วยโพดนะจะซื้อหลายโพด บ้านดงกระโลงเนาะ
แม่นมาแต่ไสเด้
มาแต่
มาแต่เด่นเซ ไปเด่นย่างเด่นสัตว์ปุ่มเป่า
ขอได้ ขอบใจนี่เองมื้ออื่นเบาเงินตะเด้อ
โดย มาเอาอยู่นี่ก็บ่ได้บ่
ได้กูพาไปด้วย
โอ้ ไป ซื้อกัน
มันมัน
โอ้ย
มาหอดเดือนนะพี่น้อง น้ำคิงไห้ขึ้นหอดพ่อ
<laughs>
ยาวบ่าไม่เบิ่ง
โอ้ใช่ล่ะ
จะเป็นยังคือไห้ ฮะ
เป็นยังคือไห้
เป็นยัง
กินหอดพอ
ขึ้นหอดพ่อบ่
เอ้
โอ้ยไปข้าวเดียวโอ้ย
ย
มัน มิกมิกมิก ไห้ขึ้นหอดพ่อ ฮะ
น้ำขิง
นี่พ่อชื่อเนี่ยจะมาของกิน
งั้นล่ะ
ฮะ
บ่อยาก
ไปพี่น้องเฮาก็สิปิดคลิปไปเพียงแค่นี้เนาะ
มาเหาะเด้อเด้อพี่น้องเอ้ย
พบกันอีพีหน้าพี่น้องจะได้ฝากกดไลค์กดติดตามเนาะเพื่อเป็นกำลังใจพี่น้อง ไว้
<laughs> ไปเซมือแรกเออครั้งแรกวะ บ๊ายบายในน้ำขิงบ๊ายบาย
บ๊ายบายนะ
หายเชย